คุยเรื่องเล่าเคล้าข่าวใหม่ ได้ประเด็นเห็นทุกเหตุการณ์ ในรายการเช้านี้ที่สงขลา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา แปดนาฬิกากับฟ้าใส
สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในรายการเช้านี้ที่สงขลาค่ะ วันนี้ฟ้าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังค่ะ มาร่วมกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมที่ทางจังหวัดสงขลาเขาร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาพ จัดกิจกรรมรณรงค์คนไทยฟันดีสดุดีสมเด็จย่าค่ะ เมื่อวานนี้คุณผู้ฟังวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา เขาได้ร่วมกับเครือข่ายบริการสาธารณสุข จัดกิจกรรมรณรงค์คนไทยฟันดี สดุดีสมเด็จย่า เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ ซึ่งก็ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระมารดาแห่งการทันตแพทย์ไทยค่ะซึ่งเครือข่ายบริการสาธารณสุขในจังหวัดสงขลาเขาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ในการดูแลสุขภาพช่องปาก เพื่อการที่คุณจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โดยมีนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี ด้านนายแพทย์ประพลดีชัยเศรษฐ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ ท่านได้กล่าวว่าการดูแลสุขภาพช่องปากที่ดีนั้นส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยจากข้อมูลการสำรวจสภาวะทันตสุขภาพประชาชนจังหวัดสงขลาค่ะ ของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาก็พบปัญหาเรื่องของโรคฟันผุในทุกกลุ่มอายุ โดยเฉพาะกลุ่มของเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบสอง ปี อัตราการพบโรคฟันผุทั้งในฟันน้ำนมและก็ฟันแท้เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากร้อยละ สามสิบเก้าจุดเจ็ด เพิ่มเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะการรณรงค์ให้ผู้ปกครองและก็ประชาชนเล็งเห็นความสำคัญ และก็มีพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกวิธี จะช่วยลดปัญหาโรคในช่องปาก รวมไปถึงลดอัตราการใช้ฟันเทียมได้นั่นเอง สำหรับกิจกรรมรณรงค์ประกอบไปด้วยการให้บริการทันตกรรมฟรี ทั้งการตรวจฟัน อุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินน้ำลาย เคลือบหลุมร่องฟัน เคลือบฟลูออไรด์ รวมไปถึงขึ้นทะเบียนฟันเทียม โดยไม่ต้องรอคิวสำหรับผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปด้วย ทั้งมีกิจกรรมเรื่องของการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า และนิทรรศการทันตสุขภาพและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันนี้แหละคุณผู้ฟังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนทั่วไปค่ะสามารถเข้ารับการบริการได้ที่หน่วยบริการสาธารณสุขภาครัฐที่มีการบริการทันตกรรมทุกแห่งเลยค่ะ